안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันที่อีกแล้วนะคะ ทริปเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งแน่นอนวันนี้เราอยู่ที่เมือง Cheonan นะคะ หรือ Cheonan ถ้าคนไทยพูดนะคะ แล้วตอนนี้เนเน่ก็อยู่ที่ร้านอะไรคะ ร้าน Thai house นะคะ ซึ่งก็อยู่ในเมืองนี้แหละค่ะ เมื่อคืนพักที่นี่กันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะมาชิมอาหารร้านนี้ค่ะ นี่คืออะไรคะ เกาเกาเหลานะคะ เกาเหลาหมู แล้วก็มีข้าวปักนะคะ แล้วพร้อมกับนี่เลยกะเพรานะคะ หน้าตาดีมากนะคะอ่าทีนี้เนี่ยวันนี้นะคะที่มาเที่ยวกันก็ตั้งใจว่าเราจะมาหารีวิวทุกที่นะคะที่เราไปรีวิวทุกที่ที่เราผ่านนะคะ เรียกว่ามีหลายทริปเลยที่ลงคลิปไปแล้ว ใครที่ติดตามอยู่นะคะ ใครอยากมาทานนะคะที่เมือง Cheonan นะคะ ก็เรียกว่ามีตึกมีโรงแรมเยอะแยะมากมาย มีที่เที่ยวเยอะด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากทานก็แนะนำร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเขาทำอร่อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็แนะนำว่าร้านนี้นะคะ Thai House เนี่ยอยู่ไม่ไกล คืออยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ ใครที่อยากทานก็แวะมาเดี๋ยวฝากพิกัดเอาไว้ในคลิปใต้คลิปนะคะ ใครอยากมาก็กดลิงก์มาได้เลยค่ะ